สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับ สวัสดีชมรมคนคอหวย ซึ่งอยู่ในกลุ่มแอปไลน์นะครับชมรมคนคอหวยของลุงป่องมงคลนี่แหละนะครับ หลากหลายท่านก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็มาคุยกันเรื่องเดียวนี่แหละครับ เรื่องหวยนี่แหละครับ ปกติงวดที่แล้วเนี่ย มันผิดนะครับมันผิดมันผิดงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับงวดที่ผ่านมาแล้วกันสิบหก เออไม่ใช่สิเนาะวันที่หนึ่งโทษ วันที่หนึ่งเมษายน นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละมันผิดนะครับมันผิด มันผิด สามตัวมาตัวเดียวก็ผิดทั้งคู่เลยนะครับเอาดูตามนี้แล้วกันนะครับ สามตัวมาตัวเดียวก็ผิดทั้งคู่นะครับผิดทั้งคู่นะครับสามตัวมาตัวเดียวนะครับผิดทั้งคู่เลย นะครับถือว่าผิดแล้วกันนะครับผมถือว่าผิดแล้วกันนะครับผมถือว่าผิดนะครับถือว่าผิด นะครับ แล้วก็ หลักร้อยก็ผิดนะครับหลักร้อยที่ให้ไปก็ผิดนะครับของหนังสือนะครับ หลักร้อยนะครับให้หลักศูนย์หลักสองไป แล้วก็ ให้หลักศูนย์หลักสองนั่นแหละครับหลักร้อยนะครับ นะครับแต่มันออกอะไรล่ะมันออก ผิดแล้วกันนะครับผิดแล้วกัน นะครับผิด แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง นะครับ ที่ เขาเรียกว่าเลขประจำวันครั้งที่แล้วหวยออกวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ ก็ก็ก็เลขประจำวันมัน มันทำมาได้หลัก หลักสามหลักเก้านะหลักสามหลักเก้าผมหาอยู่นะครับ ผมต้องแสดงหลักฐานทั้งหมดนะครับมันต้องมีเรื่องราวหลักฐานไม่ใช่มโนกันเล่นๆ นะครับเราก็จะแสดงหลักฐานให้ท่านได้ได้ชมกันแล้วกันนะครับ หลักสามหลักเก้านะครับหนังสือหวยถ้าท่านมี คลิปอยู่แล้วท่านมี ไลน์อยู่แล้วก็ก็ก็ไม่น่าจะซีเรียสกับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะ ใช่ไหมวันศุกร์นี่ครับหลักสามหลักสามหลักสามหลักเก้านะครับ หลักสามหลักเก้านะครับเลขประจำวันผิดนะครับผิดนะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผิดนะครับผิดนะครับผิด ตอนนี้มาดูเรื่องราวของต้นขั้วเรื่อง นะครับที่ แชร์ออกไปนะครับ แชร์ออกไปนะครับ ถ้าของผมเป็นคนทำเองนะครับผมจะเรียนด้วยความเคารพว่าผิดนะครับ หวยมันออก หกหนึ่งแปดนะครับหกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปดนะครับหกหนึ่งแปด นะครับหกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปดแต่ของผมมันจะมีแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งดูดีๆนะครับแปดหนึ่ง นะครับแปดหนึ่ง มันจะมีแปดหนึ่งนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้นะครับ ผมวงไว้แล้วแหละนะครับแปดหนึ่งแต่หวยมันออกหนึ่งแปดนะครับหกหนึ่งแปด ผมเป็นคนทำเองผมบอกว่าผิดนะครับผมบอกว่าผิดนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานี่แหละ นะครับผมบอกว่าผิดแล้วกันนะครับ แต่ในวงการหวยในวงการแทงในวงการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลากหลายคนบอกมันถูก ลุงป่องมงคลเอ้ยมันถูกดอกเดนั่นภาษาโคราชนะครับ มันถูกนะครับเพราะว่าเขาซื้อลอตเตอรี่กัน เขาก็จะซื้อทั้งกลับ ทั้งกลับทั้ง ล่างบนอะไรของเขานี่แหละนะครับ ถือว่าถูก ถ้าในวงการหรือว่าบรรดาผู้ที่เป็นอ ชอบทางด้านนี้นะเนาะที่ชื่นชอบทางด้านนี้เขาก็บอกว่ามันถูก ผมก็เลยได้รับผลประโยชน์ตรงนี้มาว่ามันถูก เพราะเขาต้องซื้อกลับอยู่แล้วนะครับก็เลยต้องถูกไปตามเข้าไปนะครับเอาเราก็จะมาว่ากันงวดวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบ ห้านะครับวันที่สิบหกเมษายนหลังสงกรานต์แล้วครับ ของวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หนังสือหวยก็ให้มาแล้วนะครับเที่ยวนี้ผมยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งว่าไม่ผิดแน่นอนครับ หนังสือหวยให้มาแล้วครับสามตัวมาตัวหนึ่งครับ ให้หลักสี่หลักห้าหลักเก้านะครับ ใช่ไหมเออไม่ใช่ ประธานโทษ ผมก็เพิ่งได้หนังสือมานะครับ ให้หลักสี่ หลักแปดหลักเก้านะครับ หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับหลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับ หลักสี่หลักแปดหลักเก้าหนังสือหวยนะครับสามตัวเข้าตัวเดียวนะครับสามตัวเข้าตัวเดียว หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับหลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับ หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับสามตัวเข้าตัวเดียว ของลุงป่องมงคล ก็จะได้มา ให้มาแล้ว ลุงป่องมงคลได้หลักศูนย์หลักเจ็ด หลักสี่ นะครับลุงป่องมงคล ได้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่นะครับ สามตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับสามตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับหลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับ หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้าลุงป่องมงคลให้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่นะครับสามตัวเข้าตัวเดียวนะครับสามตัวเข้าตัวเดียวนะครับสามตัวเข้าตัวเดียวผมย้ำนะครับ ที่ย้ำตรงนี้มากๆเพราะเหตุผลว่าท่านต้องต้องนำหลักไปไง ท่านชอบหลักอะไรเหล่านี้ในในหกตัวเนี้ย นะครับในหกตัวทั้งสองอาจารย์เอาพูดง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านจะได้เข้าใจง่ายจะไม่พูดแบบวิชาการนะครับ มันจะมีหกตัวนี่แหละ หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่ นะครับหลักสี่หลักแปดหลักเก้า นะครับเอารวมกันไปเลยพูดรวมไปเลยลุงป่องมงคลก็ให้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับ สามตัวเข้าตัวเดียวนะครับเลือกหลักให้ได้สักก่อนถึงจะนำมาแทงได้นะครับเมื่อได้หลักแล้วผมก็จะให้ไป เที่ยวนี้มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่สิบสองตัวนะครับ สี่สิบสองตัว ท่านได้หลักแล้ว ท่านก็เอาไปแทงตามหลักนี่แหละครับหลัก หลัก หลักก็คือหลักนะครับหลักบางตัวมันก็จะมีสิบเอ็ดตัวบางตัวก็จะมีหกตัว หลักก็คือตัวเลขนี่แหละครับหลักก็คือตัวเลขนะครับหลักคือตัวเลข ท่านชอบหลักอะไรหลักเจ็ดอย่างเงี้ยสมมุติหลักเจ็ดเนี่ย หลักเจ็ดงวดนี้มันจะมีแค่หกตัวนะครับ แต่เป็นบางหลักหลักเก้าก็จะมีสิบเอ็ดตัวนะครับ หลักแปดมีไหมงวดนี้ไม่มี นะครับดูตามนี้ครับสี่สิบสองตัวนะครับสี่สิบสองตัว ตามนี้นะครับสี่สิบสองตัว นะครับสี่สิบสองตัวสี่สิบสองตัว นะครับสี่สิบสองตัวแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านจะไม่เห็นครบนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ มีสี่สิบสองตัวได้หลักอะไรแล้วหลักผมให้ไปแล้วนะครับลุงป่องมงคลให้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่ หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้า หลักสี่มันตรงกันนะครับสองอาจารย์หลักสี่มันตรงกันแล้วมันจะเข้าไหมล่ะนี่คือปัญหามันจะเข้าไหมล่ะ เพราะสี่มันเรียบร้อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่เคยเห็นหน้าเลยครับหายไปนานเลยหายไปนานโดนมากหายไปนานมากหายไปนานเกือบจะสาบสูญไปแล้วนะครับ จะมาไหมล่ะหลักสี่ท่านคิดว่าจะมาไหมล่ะ ตรงกันสองอาจารย์แต่ว่าจะมาไหมล่ะแต่หลักสี่ผมย้ำนะครับมันหายไปนานแล้วนะครับ มันหายไปนานแล้วมันจะมาไหมล่ะ นะครับ ตอนนี้มาได้หลักกันไปแล้วสามตัวเข้าตัวเดียวลุงป่องมงคลให้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้า นะครับ หวยจะออกวัน วันวันเดี๋ยวหวยออกวันอะไร หวยออกวันอะไรนะครับ วันที่สิบหก สิบหกมันตรงกับวันอะไรเดี๋ยวผมนับนิ้วก่อนนะครับ นับแบบโบราณเลย อ้าววันนี้วันอังคารเนาะ วันอังคารที่หก หก หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก วันศุกร์อีกแล้วนะครับวันศุกร์อีกแล้ว นะครับใช่นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกหลังสงกรานต์พอดีเป็นวันศุกร์อีกแล้วนะครับ วันศุกร์หวยออกวันศุกร์เลขประจำหลักของวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์อ่าวันศุกร์หายไปไหน นะครับกำลังหาอยู่นะครับกำลังหาอยู่ อ่าวันศุกร์หาไม่เจอนะครับ วันศุกร์น่าจะอยู่ตรงไหนถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น งวดที่แล้วนู้นก็จะออกวันศุกร์นะครับ ออกวันศุกร์ นะครับ ให้ดูตามนี้ไปแล้วกันนะครับผมหาไม่เจอเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านนะครับวันอังคารวันพุธวันเสาร์ วันอาทิตย์ เอาดูตามนี้แล้วกันนะครับวันศุกร์ วันศุกร์อยู่ตรงไหนเนาะ วันศุกร์ก็มีสามกับเก้าครับดูดีๆนะครับมีสามกับเก้าวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับมีสามกับเก้านะครับมีสามกับเก้า หลักสามหลักเก้านั่นแหละหลักสามหลักเก้านะครับอันนี้เลขประจำวันนะครับทางโหราศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นได้หลักแล้วลุงป่องมงคลผมจะย้ำตรงนี้นะครับย้ำเพื่อให้ท่านหาหลักให้ได้ซะก่อนนะครับ ลุงป่องมงคล สามตัวเข้าตัวเดียวได้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลักสี่หนังสือหวยให้หลักสี่หลักแปดหลักเก้านะครับสี่ตรงกันสองหลักนะครับสี่ตรงกันสองเจ้าสองอาจารย์นะครับแล้วก็นำมา แทง นำมาหาตัวแทงคือหลักนี่แหละ ก็สมมุติให้ฟังแล้วสมมุติให้ฟังนะครับผมไม่ได้ใบ้นะครับสมมุติให้ฟังว่าชอบหลักเจ็ด ก็จะมีหกตัวเองนะครับถ้าชอบหลักเก้าจะมีสิบเอ็ดตัวนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมติถ้าชอบหลักอื่นมันมีสิบเอ็ดตัวถ้าก็ต้องแทงสิบเอ็ดตัวนะครับ แทงแทงสิบเอ็ดตัวทั้งหมดนะครับอย่าตัดนะครับ บางคนไปตัดตัดแล้วออกตัวตัดเลยครับเรื่องจริง อย่าไปเอาตำราอะไรมาตัดตัดตัวเลขตำราอะไรทำเป็นไปเอามาทั้งหมดคิดเองเออเอง เลขดับเลขไม่ดับอะไรก็ไม่รู้เลขดับเลขสว่างเลขมืดเลขอะไรของเขาก็ไม่รู้ นะครับไม่ต้องฟังนะครับตัดออกไปตัวหนึ่งปั้งเนี่ยออกตัวนั้นแหละ ผมเจอประจำผมคนทำหวยนะครับ ผมจะไม่เจอได้ยังไงนะครับไม่ต้องเชื่อซื้อทั้งหมดแหละครับเอาตามนี้แล้วกันนะครับพี่น้อง ดูใหม่อีกเที่ยวหนึ่งนะครับในนี้ ผมทวนทิ้งท้ายสรุปให้แล้วกันนะครับ ลุงป่องมงคลโคราชนะครับ สามตัวเข้าตัวเดียวให้หลักศูนย์หลักเจ็ดหลัก สี่ หนังสือหวยให้สามตัวเข้าตัวเดียวได้หลักสี่หลักแปดหลักเก้า แล้วก็เลขประจำวันวันศุกร์หลักสามหลักเก้านะครับหลักสามหลักเก้านะครับนอกเหนือนั้นไม่มีอะไรพอได้หลักกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้หลักร้อยไปหลักร้อยงวดนี้ก็คิดว่าจะไม่ผิดแล้วครับ ไม่ผิดแน่นอนยืนยันอีกรอบหนึ่ง ในเทปนี้แหละครับ มันมีหลักฐานนะครับ หลักฐานหลักร้อยงวดนี้ให้หลักสี่หลักเก้านะครับ งวดนี้ให้หลักสี่หลักเก้านะครับ งวดนี้ให้หลักสี่หลักเก้านะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย ได้หลักมาแล้วก็ไปดูในตารางสี่สิบสองตัวงวดนี้มีสิบสองตัว เอาหลักมาแทงแล้วก็จะได้ในใจหรือว่าจดไว้ข้างนอกเลยแหละจะจะได้ไม่ลืมนะครับจดไว้ข้างนอก ว่า เราเอาตัวไหนมาแทงหลักอะไรลอกมาให้หมด แล้วก็เอาหลักร้อยสองตัวนี้แหละใส่นะครับสองตัวนี้แหละใส่ครับท่านจะถูกสามตัวแน่นอนถูกสามแต่ตัวแน่นอนครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับขอให้โชคดีปังปังปังสวัสดีโชคดีปีใหม่ไทยด้วยครับสวัสดีสงกรานต์เรานี่แหละสวัสดีปีใหม่เราเล่นสงกรานต์ให้สนุกเขาไม่ค่อยให้ไปเล่นนะครับเล่นภายในบ้านได้ห้ามปะแป้งห้ามรดน้ำใส่ถังใส่อะไรก็ว่ากันไปสวัสดีครับบายบายโชคดีโชคดีครับ